มาวันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยหนึ่งในการทำเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลผมมีคลินิก ผมมีคลินิกของผมเองมีมูลนิธิของผมเอง ในการออกไปช่วยเหลือคนนะครับตั้งแต่คนติดโควิด แล้วก็เอาเข้า ระบบ Home Isolation และผมก็เป็นตัวแทนอยู่ในส่วนของ คลินิกอบอุ่นนะฮะของกรุงเทพมหานครก็คือ อยู่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าหน่วย ประเด็นก็คือว่าเพราะเหตุไรอย่างไรทำไม ศูนย์ บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ ศบค ถึงบริหารในลักษณะของการทำ Home Isolation หรือ Community Isolation ทั้งสองอย่างเนี่ย มีปัญหาอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าติดตามนะครับว่าคนที่เสนอก็คือพรรคเพื่อไทยโดยตัวผมเองเนี่ยเสนอให้มี Home Isolation เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วและแถลงที่ห้องนี้ แล้ววันนี้ก็ได้ดำเนินการตามที่ผมเองเป็นคนเสนอเองนะฮะท่านติดตามข่าวเพราะว่า เราเป็นคนเสนอเองนะครับ ประเด็นที่ผมเนี่ย พบเจอก็คือ อันแรกนะครับสคบเองบอกว่าคลินิก ที่เชิญเข้ามาเนี่ยภาคเอกชนคลินิกอบอุ่นที่เราเรียกทั่วไปนะฮะ สามารถที่จะ ให้บริการนะครับในส่วนของสิทธิ์ที่มีอยู่แล้วก็คือสิทธิ์ หลักประกันสุขภาพก็คือสามสิบบาทเนี่ยที่เรียกทั่วๆไป แต่ให้เพิ่มในสถานการณ์ในขณะนี้ว่ามันเป็นเงินกองทุนดูแลโควิด ก็ให้เพิ่มว่าประกันสังคมก็เข้ามาทำได้ แล้วก็ให้รับ คนทั่วไปทั้งข้าราชการประชาชนรวมถึง คนที่นะครับที่เรียกว่า คนหลบเข้าเมืองคนต่างด้าวคนหนีหลบเข้าเมืองคนไร้สัญชาติคนเล่ร่อนต่างๆคนที่ไม่มีบัตรประชาชน แต่ให้แสดงตนฮะ โดยการถ่ายรูปตัวเองแล้วก็ให้กำหนด เลข โดยผ่านทาง หน่วยงานของรัฐเพื่อดูแลเขาเพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อถ้าเกิดไม่ดูแลเนี่ย จะมีปัญหาที่ไหนครับคนรับเหมาก่อสร้างเนี่ยพอเซ็นสัญญาปุ๊บรัฐจ่ายเงินเลยสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่การทำการรักษาพยาบาลณวันนี้ท่านทราบไหมครับว่า เอกชนหรือคลินิกลงทุนเองหมด รัฐบอกว่าจะจ่ายรายหัวให้ สามพัน บาท โดยใน สามพัน บาทเนี่ย พอเข้าสิทธิ์ปุ๊บจะโอนเงินให้มันไม่เหมือนกับ เอ ที เอ็ม ฮะ กดปุ๊บท่านโอนเงินวันนี้รับไปสิบโอนเงินให้วันนี้เอาไปสำรองจ่ายรายละ สามพัน บาท เพราะอย่างน้อยๆต้องอยู่เจ็ดวันถูกไหมครับ กว่าจะหายแล้วก็พักอีกสิบสี่วัน นั่นเป็นเงินที่รัฐต้องจ่ายครับ แต่วันนี้ ดูเหมือนว่ากว่าจะโอนเงินนะครับในระบบ ทั้งสิทธิ์ที่ผมบอกสามสิทธิ์กองทุน เราต้องไปนั่งคีย์กันเองครับคีย์สิทธิ์หลักประกันสุขภาพซึ่งคีย์อยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่คลินิกเป็นบัตรทอง คีย์รับในส่วนของประกันสังคม ต้องไปเปลี่ยนรหัสครับ และต้องแจ้งเจ้าของสิทธิ์ว่าขณะนี้คุณรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรจะได้ไปตัดเงินที่โรงพยาบาลนั้น ส่วนข้าราชการเนี่ยปกติตามจ่ายอยู่แล้วครับราชการต้องเอาเงินสดแล้วก็ไปตั้งเบิก สามสิทธิ์รวมถึงคนต่างด้าวต่างๆเนี่ยเป็นปัญหาครับไม่รับก็ไม่ได้ครับ ยิ่งคนที่ทำงาน โดยไม่แสวงหาผลกำไรอย่างมูลนิธิเนี่ยเขารับไม่เป็นไรแต่คนที่ทำงานเอกชนเนี่ยที่เขาแสวงหากำไรและต้องลงทุนเนี่ย เครื่องมือที่ได้เนี่ยครับ ออกเอ่อเครื่องวัดออกซิเจนตัวเท่าไหร่ เครื่องวัดอุณหภูมิตัวเท่าไหร่ เครื่องวัด ความดันถ้าเกิดเป็นเป็นโรคความดันต้องมี กลุ่มเหล่านี้นะครับรวมถึงยาฟ้าทลายโจรและเวชภัณฑ์ยา ซื้อเป็นเงินสดหมดครับ ไม่มีเงินแห้งนะครับเดี๋ยวนี้ครับ ซื้อตาม ภาระแต่ละวันว่าของจะขึ้นเท่าไหร่ รัฐก็ไม่ได้เข้ามาควบคุมเห็นทางคุณจุรินทร์ออกมาพูดว่ากำลังควบคุมอุปกรณ์ ตอนนี้มันเป็นมาแล้วเรื่องนี้เนี่ยรับมาตั้งแต่เดือน โครงการ Home Isolation เนี่ยเกิดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยกลางเดือนจนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการดูแลแก้ไขในระบบ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงขออนุญาตครับว่าการที่ ในส่วนของนะครับส่วนของ ศบค ต้องต้องลงมาดูแลรับผิดชอบ ผมเสนอแนะงี้ครับ ให้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้อง ประกาศการรวมหรือการจ่ายกองทุนเป็นกองทุนเดียวในช่วงนี้ คุณจะไปอยู่ในสิทธิ์ไหนก็ตามแต่เมื่อเข้ามาสู่ระบบการรักษา น่าจะให้ นะครับสปสชเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าเขาดูแลคนกลุ่มมากคนเกษียณอายุพ้นไปแล้วเนี่ยก็ไปใช้สิทธิ์ตัวนี้อยู่แล้วนะฮะสปสช ให้ใช้สิทธิ์เดียวกันหมดก่อนในช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เกิดความยุ่งยาก คุณจะต้องทำให้กองทุนเป็นกองทุนเดียวกัน ไม่งั้นคุณไปเพิ่มงานให้กับโรงพยาบาลไปเพิ่มงานให้กับ คลินิกซึ่งวันนี้ผมเรียนเลยนะครับคลินิกไม่รับประกันสังคม ไม่รับสิทธิข้าราชการ และไม่รับ คนด้อยโอกาส คน คนที่เข้าเมืองไม่ถูกต้องทุกอย่างแต่รัฐประกาศว่ารับหมดทุกสิทธิ์สวนทางกันครับ